สวัสดีครับวันนี้มานำเสนอ อุปกรณ์วัดค่า CCA ของแบตเตอรี่นะครับ ก็คือรุ่นนี้ที่ซื้อมาก็คือรุ่นนี้นะครับ แบตเตอรี่เราซื้อมาใหม่ๆนะครับ แบตเตอรี่เราซื้อมาใหม่ มันจะบอกค่า CCA มาให้เรียบร้อยว่าตอนเราซื้อมาค่า CCA เท่าไหร่ ตอนนี้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ใช้มา 3 ปีนะครับ เป็นแบตเตอรี่ กึ่งแห้งนะครับ แต่ว่าก็คือแบตเตอรี่ น้ำนั่นเอง แต่ว่าไม่ต้องเติมน้ำกรดน้ำกลั่นตลอดอายุการใช้งาน แต่ว่าความจริงเขามีที่เติมนะครับ แค่ลอกฝาตัวนี้สติ๊กเกอร์ตัวนี้ออกนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ เห็นมาอย่างนี้ไม่รู้จะเติมน้ำกรดน้ำกลั่นตรงไหนนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ แกะสติ๊กเกอร์ออกนะครับ เห็นไหมครับ เห็นฝา สามารถที่จะเติมน้ำกรดน้ำกลั่นได้นะครับ แบตเตอรี่ แบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างของแบตเตอรี่ได้ แต่เราก็ไม่ต้องไปแกะนะครับ3 ปีแล้วครับตั้งแต่ซื้อมาไม่ได้เติมน้ำกรดน้ำกลั่นนะครับ ตลอดอายุการใช้งานคือเปิดดูทีนึงแล้ว น้ำกรดน้ำกลั่นก็ยังอยู่เท่าเดิม แต่นี้มานำเสนอคือการวัดค่า CCA ของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ โดยใช้อุปกรณ์ตัวนี้ วัดค่า CCA ก็ใส่ขั้วบวกขั้วลบเข้าไปนะครับ เขาจะมีเมนูขึ้นมาให้ดูเรียบร้อย ตอนนี้สภาพแบตเตอรี่อยู่ที่ 12.8 โวลต์นะครับ กด Enter ลงไปนะครับ หนึ่งครั้งเราก็สามารถที่จะเลือกนะครับประเภทของแบตเตอรี่ ว่าเป็นประเภทไหนนะครับ AGM อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ธรรมดาทั่วไปนะครับ แบตเตอรี่น้ำทั่วไปนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเจลนะครับ แบตเตอรี่เจล เป็นแบตเตอรี่พวกแบตเตอรี่แห้งนะครับ ใช้เจลเป็นตัว นะครับ ทำให้เกิดประสิทธิภาพของแบตก็คือใช้เจลนะครับเป็นเจลแบตเตอรี่พวก ใช้กับรถยนต์ว่าจะเป็นแบตเตอรี่น้ำนะครับ เราก็เลือกเป็นแบตเตอรี่น้ำนะครับเสร็จแล้วกด enter ลงไปนะครับ กดลูกศรลงไปนะครับ อันนี้คือ Standard CA นะครับ ค่าของ มาตรฐานในการวัดค่าก็คือ CA นะครับ หรือว่า CCA อันนี้ของระบบอังกฤษนะครับ เราก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เอา CA ก็แล้วกันนะครับ ของญี่ปุ่นอันนี้เป็น CA นะครับ CA หรือ CCA นะครับ กด ลงไปนะครับ เราตั้งไว้แบตเตอรี่ซื้อมาใหม่จะ 600 CA นะครับ 600 CA หรือว่า 600 CCA นะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ ของ 3K แบตเตอรี่นะครับ ซื้อมาใหม่ๆก็วัดดูแล้วก็ 600 ตอนนี้ก็ 3 ปีผ่านไปนะครับ เรามาดูว่า 3 ปีผ่านไปแบตเตอรี่ลูกนี้จะเหลือเท่าไหร่นะครับ Scan Testing 600นะครับ มันเกินค่าของแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับ ซื้อมาใหม่ก็เกินค่าแบตเตอรี่ของที่เขาให้มาจากโรงงานนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ 667 CA good นะครับถือว่า good แบตเตอรี่ยังดีอยู่นะครับ 3 ปีแล้วแบตเตอรี่ก็ยัง ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ อันนี้ก็มานำเสนอให้รู้ว่า ถ้าแบตเตอรี่ที่เสื่อมสภาพค่า CCA มันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ จาก 600 500 400 300 จนสตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ได้ก็คือประมาณ 50-60 CA นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ติดแล้ว นะครับ ก็นี่เป็นอุปกรณ์สำหรับตรวจสอบค่า CCA ของแบตเตอรี่ ข้อดีของแบตเตอรี่กึ่งแห้งนะครับ เราก็ไม่ต้องเติมน้ำกรดน้ำกลั่นนะครับ ตลอดอายุการใช้งานนะครับ รับประกัน1 ปีก็ไม่ต้องเติม2 ปี 3 ปีแล้วก็ มาดูแค่ตรงนี้ครับ แบตเตอรี่ให้ดูสัญลักษณ์นะครับ ถ้าไฟเต็ม นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ตาแมวนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ที่ แบตอ่อนนะครับ ต้องทำการชาร์จนะครับ ไฟอ่อนนะครับ ต้องชาร์จไฟนะครับ เขาก็บอกไว้อยู่แล้ว อันนี้คือแบตเตอรี่ไม่มีไฟเลยนะครับ ก็ให้ดูที่ตาแมว ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ถ้ายังเขียวๆอยู่แสดงว่าแบตเตอรี่ ยังดีนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้แบตเตอรี่ สภาพยังดี 100% นะครับ ไฟเต็มอยู่ตลอดเวลานะครับ แบตเตอรี่นะครับ เพราะงั้นสิ่งที่เขาให้มาตามสัญลักษณ์ของแบตเตอรี่ก็ควรจะดู นะครับ เมื่อใช้ไปอายุนานๆเข้าหลายปีเข้านะครับ ไฟมากน้อยเพียงไหนนะครับ เราก็ต้องดู ที่ตาแมวนะครับ เป็นหลักนะครับ อันนี้ไฟเต็มนะครับ รถที่ใช้งานอยู่ตลอดเวลาไฟจะต้องเต็มแบบนี้นะครับ ถ้าแบตเริ่มเก่าแล้วหลายปีขึ้นไป อาจจะเป็นไฟอ่อนนะครับ หรือว่าไม่ได้ชาร์จไม่ได้วิ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ หรือไม่มีไฟเลยแบบนี้ครับ นี่ครับ ทดสอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ ตอนนี้วัดได้อยู่ที่ 12.66 โวลต์นะครับ กด ลงไปอันนี้เป็นแบตเตอรี่ประเภทแบตเตอรี่น้ำทั่วไปนะครับ ค่า CCA นะครับ Test Standard CA นะครับ ถ้าเป็นเมืองหนาวเมืองร้อนเมืองหนาวอะไรเขาจะมีค่า อันนี้อังกฤษประเภทของอังกฤษนะครับ อันนี้พวกเมืองหนาวนะครับ ค่าแบตเตอรี่ของเมืองหนาวนะครับ วัดค่า CCA ไม่เหมือนกันนะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ งั้นเอามาตรฐานทั่วไปที่ใช้อยู่ก็คือ CA นะครับ ตั้งค่าไว้ของแบตเตอรี่ลูกนี้สูงสุดอยู่ที่ 600 cc 600 CA นะครับ แบตลูกนี้จะวัดได้เท่าไหร่มาดูครับ 683 ถือว่า ใช้ได้นะครับ เขาก็จะบอกว่า good นะครับ pass ผ่านนะครับ ทีนี้การจะรู้ว่ารถเราสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ไม่ได้แค่ไหนนะครับ ถ้าขึ้นเครื่อง 2,500 ให้เอา 0.13 คูณ นะครับ เอา กำลังของเครื่องยนต์คูณด้วย 0.13 นะครับ ก็จะได้ค่า CCA ในการติดเครื่องยนต์นะครับ หรือประเภท เครื่อง 1,200 ก็เอา 1,200 คูณด้วย 0.13 นะครับ ก็จะได้ค่า CA ในการติดเครื่องยนต์ก็คืออยู่ที่ 153 ประมาณนี้นะครับ การหาค่า CA ในการติดเครื่องยนต์ ให้เอา 0.13 คูณด้วยกำลังของเครื่องยนต์นะครับ